สวัสดีค่ะทุกคน เราชื่อเอิญ เป็นคนไทยที่ทำงานอยู่ในฮอกไกโดนะ วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับสถานที่เที่ยวน่ารักแห่งหนึ่ง ที่นี่มีชื่อว่า Ningle Terrace ภาษาอังกฤษจะเรียกว่า Ningle Terrace ถ้าได้ลองเดินเข้ามาที่นี่แล้วจะรู้สึกตกใจมากเลยค่ะ เพราะว่ามันเหมือนกับเราหลุดเข้ามาในอีกโลกหนึ่งเลย ภายในจะเป็นอาคารไม้เล็กๆ แบบนี้ มีทั้งหมด 15 หลัง แล้วแต่ละหลังเขาจะขายสินค้าแฮนด์เมดกันนะคะ ใครสนใจก็ลองเข้าไปแวะซื้อดูได้ หรือว่าจะมาถ่ายรูปเฉยๆก็ได้เหมือนกันค่ะ ที่นี่ตั้งอยู่ที่เมืองฟูราโนะจังหวัดฮอกไกโด อยู่ติดกับโรงแรมนิวฟูราโนะปรินซ์โฮเทลเลยค่ะ สามารถเข้ามาเที่ยวได้ฟรี แล้วก็มาได้ทั้งปีเลย ช่วงที่ไม่มีหิมะก็สวยนะคะ แต่ช่วงที่มีหิมะก็ให้ระวังลื่นกันด้วยล่ะ เพราะว่าหิมะเขาฟูหนักมากๆ แล้วอีกอย่างที่นี่อยู่ในป่า อากาศค่อนข้างที่จะเย็นเลยทีเดียวค่ะ ใครจะมาขอให้เตรียมตัวดีๆเลยนะ ห้ามลืมเด็ดขาดเลยคือถุงมือค่ะ เพราะมันหนาวจนแสบมือไปหมดเลย พอเดินมาได้สักพักเราเริ่มทนความหนาวไม่ไหว ก็เลยจะมาสั่งเครื่องดื่มร้อนๆจากคาเฟ่ตรงนี้ ถ้าจะเรียกพนักงานให้กดกริ่งเรียกนะคะ จากนั้นก็สั่งเครื่องดื่มได้เลย แล้วก็จ่ายเงินตรงถาดสีฟ้านี้ ของเราใช้เป็นคูปองค่ะ ช่วงนี้ฮอกไกโดมีคูปองสนับสนุนการท่องเที่ยว เราสั่งเป็นเครื่องดื่ม 2 อย่าง ก็คือโกโก้ร้อนกับซุปฟักทอง เดี๋ยวจะมาเริ่มชิมโกโก้ให้ดูก่อนนะคะ ยัง ยัง ยังไม่รู้ตัวอีก ยกรอบที่ 1 ยกรอบที่ 2 ยังไม่รู้ตัว สรุปนะคะ เราลืมเปิดฝาค่ะ ก็ว่าทำไมมันไม่ออก ก่อนจะกินโกโก้ให้เปิดฝาก่อนนะคะ มันจะมีรูเล็กๆตรงนี้ แต่พอได้กินแล้วก็ตามภาพเลยค่ะ คือมันไม่ได้ไม่อร่อยนะคะ แต่มันร้อนมาก ร้อนแบบลวกปากลวกลิ้นเลยอะเราว่ามันเหมาะกับการเอามาจับมากกว่าเอามาจิบอีกค่ะ ต่อมาเป็นซุปฟักทอง ซุปฟักทองของที่นี่มีชื่อเก๋มากนะคะ มันชื่อว่าเซโนะคาโบจาซุปแปลว่าซุปฟักทองแห่งความจริงใจ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ว่าเขาจะสื่ออะไร แต่ว่าอร่อยมากเลยค่ะ มันจะเป็นซุปฟักทองข้นๆ แล้วก็มีกลิ่นพริกไทยอ่อนๆ ไม่ร้อนจนเกินไปเหมือนโกโก้ด้วยค่ะ เราแนะนำมากๆเลยนะ เพิ่งบอกเมื่อกี้มีคนลื่นแล้วค่ะ เห็นไหม คำว่านิงกุรุเป็นภาษาไอนุ มีความหมายว่าคนแคระ เพราะว่าเขาเชื่อกันว่าในป่าแห่งนี้มีเหล่าคนแคระอาศัยอยู่ค่ะ แล้วก็มีป้ายเขียนติดไว้ด้วยนะ ว่าที่นี่มีคนแคระอาศัยอยู่สองครอบครัว อย่าส่งเสียงดังล่ะ ใครจะมาก็ขอให้เที่ยวให้สนุกค่ะ ไปแล้ว